แต่ว่าเรามาดูตรงนี้สิพระเยซูไม่ร้องไห้แต่พระเยซูบอกผู้หญิงคนนี้ว่าอย่าร้องไห้ หยุด จงนิ่งสงบ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้โฟกัสของพระองค์ อยู่ที่ผู้หญิงคนนี้ที่พระเยซูเจ้ากำลังจะสอนเขาให้เรียนรู้บทเรียนหนึ่ง และข้าพเจ้า จินตนาการนะคาดว่าผู้หญิงคนนี้ถูกสั่งให้หยุดร้องไห้เขาคงงง แล้วเขาคงจะมองว่า คนนี้เป็นใครไม่เคยรู้จัก ความจริงพระเยซูก็ต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ ตั้งคำถามกับตัวเองด้วยเช่นกันว่าพระองค์เป็นใคร ไม่รู้จัก แต่มาทำไมบอกให้นางหยุด อย่าร้องไห้กำลังปลอบใจนาง มีอะไร ที่จะทำได้มากกว่าการร้องไห้ กับการสูญเสีย ความมั่นคง ของชีวิตนางที่สุดไปไม่มีแล้ว แต่พระเยซูหยุดตรงหน้าของหญิงคนนี้และบอกนางว่าหยุด อย่าร้องไห้ และเป็นการบอกกับหญิงคนนั้นด้วยว่า จงดูสิ ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า เป็นใคร ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมองแน่ๆงั้นวันนี้อยากจะหนุนใจเราก่อนจะไปต่อในข้อสิบสี่นะ ใครที่กำลังคร่ำครวญกับชีวิต ที่กำลังเผชิญกับความหวั่นไหวว้าวุ่นใจ กับความมั่นคงของตัวท่านอยู่ จงนิ่ง นิ่ง และมองดูว่า ใคร อยู่ตรงหน้า มองให้เห็นว่าพระเยซูกำลังอยู่ตรงหน้าเราใช่ไหม พระองค์ต้องการให้เรานิ่ง พระองค์ต้องการให้เราแก้ปัญหาด้วยความนิ่งสงบไม่ใช่ว้าวุ่นใจไม่ใช่โวยวายไม่ใช่คร่ำครวญไม่ใช่ร้องไห้กับการที่เรากำลังจะสูญเสียความมั่นคงยังไม่สูญเสียนะกำลังจะสูญเสีย ขนาดผู้หญิงคนนั้น หญิงม่ายคนนั้นสูญเสียไปแล้วลูกชายตายไปแล้วพระเยซูยังบอกว่าอะไร นิ่ง เพื่อที่จะทำไม รับมือกับการสูญเสียความมั่นคง ของชีวิต วันนี้ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าหลายคนยังไม่สูญเสียความมั่นคงอะไรบางอย่างที่คุณฝากเอาไว้ จะเป็นคนที่คุณรักหรือจะเป็นทรัพย์สินเงินทองจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราเพียงแค่รู้สึกว่าอะไร มันกำลังจะสูญเสียและเราทำไม รับไม่ได้ทนไม่ได้อยู่หรือเปล่า แล้วเราแสดงอาการของการทนไม่ได้ออกมาด้วยความรู้สึกอย่างไรด้วยคำพูดอย่างไร เรากำลังโวยวายส่งเสียงดังแล้วก็มีคนมาร่วมโวยวายกับเราด้วยอยู่หรือเปล่า เรากำลังเป็นที่น่าสงสารเพราะเรากำลังแสดงตัวเราให้คนมองว่าเราน่าสงสารอยู่หรือเปล่า ให้เรานิ่งและฟังเสียงของพระเยซูคริสต์เจ้า และมองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ เพื่อให้เห็นว่าพระเยซูกำลังทำอะไรเพื่อคุณ เอเมน